พี่น่านบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> โอ้โหดีนะจักรยานปั่นง่าย
ก็จำได้มา
เออเปิดตามพี่มา
จำมาจำจริง
อ๋อ
อยากก็ตอบพี่ไม่
ป๋าไปทนไปถนนมักอะไรเนี่ย
ได้นอนเยอะมาแล้ว
มะฮอกกานี มีสวนกระบองเพชรด้วยอ่ะไป
แม่
ป๋ารอก่อน
ไม่เลยหรอก แม่จ้า แม่
กวางมันนอนอยู่
จ้า
เราจะขี่ไปเรื่อยๆก่อน
มาสิ
ตามไปอยู่ตามไปอยู่
ป๊าป๊าป๊าเขานำเร็วๆสิแม่เขาตามมาแล้วเนี่ย แม่จะมาแม่แม่ แม่จะเข้าขึ้นใจอยู่แล้วเนี่ย แม่แพ้แม่จะก็เป็น
ครับ อะไร
ก็เป็น
เปอร์บินอ่ะเปอร์กลางปีกอ่ะเปอร์มีปีกป่ะ
แม่เป็น
อ่ะเปอร์มีปีกเอาก็เปอร์กลางปีกเลย
แม่จะก็น้อง
โอ้ต้นไม้เยอะแยะเลยสวนพ่อชำเนี่ยเห็นไหมเรือนกล้วยไม้
กัน
ต้นอะไรเนี่ยต้นเบาบัดหรือเปล่าเนี่ยป๋า
ก็อย่าดับป่า
ใช่เปล่าต้นเบาบัด เบาบัดเหรออ่านว่าอะไรเบาบัด
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย ไม่ดูหนัง
เออ
ไม่ทำ
เนี่ยตั้งสามร้อยไร่เนี่ยไปจิ เออสามร้อยไร่นี่นี่ยังไม่ได้ไปตรงโซนสวนสัตว์เลย
ป๊า
อ่ะป๋าเอาป๋าไปตรงนี้เลยตรงไปเลย
ทำไอ้หัวใจ
โอ้อันนี้อะไรเนี่ยสวนสับปะรดสี
ไอ้หัวใจของเจนนั่นนะ
โอ้หัวใจกำลังขึ้นต้นไม้กำลังขึ้น
ก็มันจ้ะ
อ๋อ
ไง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ต้นไม้จ้ะ
ตรงไปเลยป๋า
ลงไปเลยป้าป่านั่งก่อนเลย
ป๋านำก่อนเลย มีนกเห็นไหมมีนกแก้วมาคอด้วย ก็เห็นป่ะเห็นนกแก้วป่ะนั่นน่ะเห็นป่ะ เนี่ย
ต้องกันดา
เออนกแก้วโดนขังอ่ะ
ไม่ต้องกัน
เออ
น้องกัน
โอ้นี่มีนกยูงด้วยเห็นไหม มีนกยูงมีไก่โอ้เห็นไหมเห็นนกยูงไหม เนี่ยนกยูง
ไม่หนมแบบได้ที่
เออมีหกแปดเก้าสิบเลยเยอะแยะเลย เนี่ยมีไก่ด้วยนะ อ่ามีไก่ด้วย เออเมื่อกี้เราดูไปแล้ว
ก็ดู
โอ้โหนี่นี่เห็นไหม ตัวอะไรนั่นน่ะ
นี่
โอ้ไก่เหรอ
หมอ
โอ้มีน้ำพุด้วยเออไม่ใช่น้ำพุ
น้ำปลา
อ๋อนี่ตรงนี้เป็นซุ้มไก่
น้ำปลาน้ำปลา น้ำปลา น้ำปลา
นู่นนู่นนู่นมีเป็ด
น้ำ น้ำปลา
โอ้โหเยอะแยะเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเนี่ย
โอ้
นกยุงอีกแล้ว
ย
ป๋าพาไปไหน
ป้าไปอยู่เลย บ้าจริง
เปิ้ลขอกินอะไร
บ้าจริงโน้
อ๋อเปิ้ลขอกินมัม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 
บ้าจริงโน้บ้าจริงโน้
โอ้เราจะขึ้นเนินแล้วขึ้นเนินแล้ว
น้ำต้มน้ำส้ม
อ๋อต้นอะไรเนี่ยดอกอะไรเนี่ยสวยจังเลย
น้ำส้ม ก็กินดี
อ๋อเปิ้ลยืนได้ด้วยเหรอ
ก็เก็บตังค์
อ๋อ
ก็แบบแม่
เปิ้ลกอดแม่ไว้นะไปแล้วนะ
ตามบา
ตามป๋าไป
ก็ตามบามา
ตามป๋าตามพี่ไปเลย โอ้หอมจังเลย หอมอะไรเนี่ย
เออ
อืม
ดัง
หอมจัง
นี่ดัง
อือทางขึ้นเนินอีกแล้ว
ไหนไหนวะ หนึ่งลูกทำไม่เถอะ
ศาลาพัก ต้องการความช่วยเหลือ
มันก็ต่อ
ใครต้องการความช่วยเหลือ
มันก็ต่อ น้ำ